แกงแต่หมูมื้อนี้
อร่อยเนาะ
แมนพี่น้องซื้อมาฝากอีแม่เลยอันนี้
ถือกล้องแล้วแม่มันถือกล้องแล้ววันนี้เราจะได้กินเนื้อหมู
เออ
บักหุ่งถุงบักหุ่งถุงละ
เอารถ
โอ้
สองร้อย
ยถือใจถือใจ
บักเขียถุงละห้าร้อยห้า
สองร้อย
วันนี้เราจะได้กินเนื้อหมู
บัดนี้ล่ะจะได้กินเมียหมู
บักเขือเทศ โลละร้อย
ถือใจมันยังเหรอ
ถือใจเป็นยังนี่
บักพริกโลละร้อยยี่สิบพริกแกง พะแนง ร้อยแปดสิบค่ะหนึ่งกิโล
มี
แสดงว่า
ตำพออีแม่แล้วใส่มันเป็นสีซื่อๆมันแห้งแล้วแล้วมาสื่อมาใส่หลายพี่น้อง
ของขึ้นทุกอย่างเด้ พอ
คืนอีหลี
ตั้งแต่ผ้าผ้าพี่ผ้าพี่ไปซื้อคอนแทคมันก็ยังขึ้นราคา
บอ
ก็เลยว่าขั้นผู้ใดบ่เสียว่าของแพงนี่ไปเลยตลาดนี่ไปซื้อมาเลยจ้า
ไปเรื่องอย่างไหนมืองานอยู่ร้อยเอ็ด
เออนั่น เออนั่นเห็นบอ
ไปซื้อมาเลย
เรียนยังเลยนะ
เออ
มันนี่แหละมันดิบ่ได้กินข้าวแล้ว
บัดนี้เราบัดที่ได้กินเนื้อหมูอีหลีแล้ว
วันนี้เรามากวนแม่นะครับแม่จะแกง
เราจะได้กินเนื้อหมูอีหลีวันนี้พี่น้อง
พี่น้อง
อันนี้ให้เรากิน
แต่ว่านี่นี่ นี่บักแข้งนี่ยี่สิบบาทนี่
บัดที่ได้กินเนื้อหมูอีหลี
มันเห็นมีดน้อยหนึ่งเลยบอ
คืออยู่
นะ
เห็นมีดน้อยหนึ่ง
ได้ให้ของเลย
เราทำกับข้าวมันไม่เป็นอะไร
บัดถ้าจะได้กินเนื้อหมูนี่นะพี่น้องเอ้ยหมูถือ เราเนาะพอใจ
หมูถือก็พักสิ
หมูถือก็ผัก
เออ
สุเกียพักถือสิ
พอใจแล้วพอใจแล้วแต่เกานี่
แม่รักคือสวยแท้ พี่น้องอย่าทำตายองแม่เลย
แต่เกาผักลายก็หมู
แต่เกาหมูหลงในดง
หน้าขาวแท้
เออหมู
ผัก
พะนะแม่
หลงในดงผัก
เออ
กูบ่ทันได้ล้างหน้า
ขันจะขายทหารเขาก็สิว่าหมูหลงในดงผักเนาะ
อัน
แมนแมน
แม่พระท่านอาบน้ำตั้งมือเช้านี่พี่น้องจะไม่ยองว่าแม่หน้าขาวตั้งไหน
บัดนี้แล้วจะได้กินเนื้อหมู
บักทั่วบักทั่วใครอยู่ซื้อน้ำยายเฒ่ายายเฒ่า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 อีหลีนี่ ฮึฮึฮึ
เออ
อาจารย์โน้
เราหมดแรงสิพามาเบิ่งมาแกงแบบแข่งเป็นยังไงเด้อพี่น้อง
ตรวจแล้วเกิน
ไปเงือบเลยมื้อนี้
แห้งแห้งทีละ
มือนี้สิได้กินแกง
ไปเดี๋ยวรถมาจอด
แต่เอารถมาจอดเขาเจ้า
ตามมัน ตามเขาว่า
เอาฝาก
จอดก่อน
ท่านไหนมา
ฝากฟังไว้นี่แม่เด้อ
ตามเขาว่าท่านไหนมา
ลามา
ตามเขาจอดว่าท่านไหนมา
อันว่ามันเขาเจ้าสิถอนมันออกเบิดแล้วมาดรอบนี้ มันก็ยังเป็นมันคือเก่าอยู่
คือเตาบ่
คือคือข่อยเลย ข่อยแตะว่าข้าเจ้าถอนไปขายแล้ว
พี่แม่แล้วว่าโอ้ไปบัดนี้เขาเจ้าสิถอนมันไปขายแล้วเขาเจ้าไถยกล่องไม่แล้วว่าสั่นว่า
สวัสดีแม่เบมบีด้วยนะครับ ชอบคู่จิ้นพระเอกปามี่
มันก็ยังเป็นมันคือเก่าอยู่
พระเอกปาล์ม
มัน
สวัสดีแม่น้องปาวานด้วยนะครับ แม่วัชรีครับ
พระเอกมาแต่เว้นบ่แม่นเขาเจ้าสิมาซอยเฮาตั้งเวทีบ่
อืม
มาจากบ้านหมอรำรัตนศิลป์ครับ แม่แบมบี
พี่น้องอยู่น้ำอีแม่กันเด้อเดี๋ยวลาไปยับรถก่อน
พระเอกพร้อมหน้าพร้อมตาเขาหลังเวทีบ่มันเพิ่นสิมา อัน ซอยตั้งเวทีบ่น้อ
เรียกว่า เมื่อนบ่ายผมบ่ได้เฮ็ดเวทีโดนเนาะ สามปีสี่ปีอะ เมื่ออยู่อุบลผมเฮ็ดขึ้นทางร้านน้ำเพิ่นสองชั้นสามชั้น เจ็บคิงท่านเท่าอยู่
เอาอีแมวขึ้นอันมั่งอันเวทีน้ำเขาเจ้าสองเสาแล้วเก็บหน้าขา
ใส่ไหม
ครับแม่
ดินน้ำมันมีไหม
ดินน้ำมันบ่มีเลย
เด็กไม่จะเอาที่อุดถังอ่ะเพราะว่า มันต้องเอาดินน้ำมันอุดเดี๋ยวน้ำจะมาลงมันจะไม่พอเอาถังลงให้สองถังเลยนะ
ครับขอบคุณครับ
เพราะเอาลงสี่สิบถังควรไม่พอใช้
โอ้ขอบคุณค่ะแม่
ไม่มีแล้วครับ
ดินน้ำมันถ้าสิได้ใส่ก็คือบ่มีดินน้ำมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรซื้อ เดี๋ยวจะออกไปซื้อข้าวเหนียวให้
จ้า
เท่าไหร่ถึงนะ
สะสามสอบมันมาได้สามสอบ
แม่นสามใช่ครับ
สามสอบใช่ไหมโอเคค่ะ สอบได้ก็สอบแค่นี้
สอบห้าสิบโลครับ ถ้าสอบเล็กไม่พอกินนะนายนะงานเมื่อคืน
คิดว่าก็ คิดว่าก็
<laughs> สาแก้วเขาให้
ก็ซื้อทุกปีเนาะไอ้ซื้อทุกปีเนาะอย่าง
ครับ
อันนี้หยอกนะหยอกหยอกหยอก
ครับครับ
ดีแล้วแหละที่โทรหาตอนแรกกะว่า
<laughs>
อาบน้ำเสร็จจะลงมาหาพอดีกินข้าวก่อนยังบอกว่าเนี่ยพอเสร็จแล้วให้เขาไปกินข้างบนได้เลยเนี่ยกับข้าวอาจารย์ทำไว้บ้านเลย
ครับครับ ครับ ขอบคุณครับ
ให้ใครช่วยยกได้ไหมนะ ยกถังอ่ะ
ก็แค่ยกน้ำให้ก่อนนะ
สวัสดีน้องนนท์ครับ มื้อนี้เห็นยังกินน้องไม่รัด
แกงบักแข้งใส่บักทั่ว
แกงบักแข้งใส่บักทัวเด้อพี่น้องเด้อลาบง่วนกะมีชูมือครับ สวัสดีแม่เรนูด้วยนะครับ มาฮอดแล้วจังหวัดลพบุรีครับหม่องเก่าเวลาเดิม วัดนิคมพัฒนารามครับ รอบที่สองแล้วพี่น้องมานี่เนาะ
ปีนี้นี่รอบที่สองฮะห่างกันแค่เดือนเดียว
แมน
เมื่อคืนเขาไปใส่
อ่าสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดมืออื่นซอมาเด้อพี่น้องมืออื่นมีซอครับ เหมาเหมาเดือนนี้สามร้อยยี่สิบหกบาทบอกบนุษจำบ่ผิดเนาะสามร้อยยี่สิบหกหรือยี่สิบสี่บาทนี่แหละพี่น้องไปซื้อเด้อแปะลิงก์ที่หน้าเพจครับ